โยเดว่าทราบสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า The Legend of Cabala นะท่านผู้ชมนะ อ่าเจ้าตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าเก็บเวลนะครับ MMORPG นั่นเองในโลกแฟนตาซีนะนี่มันก็จะมีตัวละครให้เลือกมากมายครับเออก็ตรึงก็เอ่อมีสี่อาชีพหลักๆนะครับดาบธนูเวทปืนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีเพศชายเพศหญิงนะครับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเปิดในส่วนของอ่า store อยู่ที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็ยังไม่มีภาษาอังกฤษนะครับแต่ผมผมผมไม่รู้ว่ามันมีมาหรือยังอ่ะแบบว่าเอาชัวร์ๆเนี่ยผมว่าตอนนี้ที่ผมลงคลิปน่าจะมีมาแล้วนะท่านผู้ชมนะผมจะเอาน้องผู้หญิงคนนี้ลงมาแบบตึงๆสักหน่อยนะครับอันนี้ก็ผมเล่นใน store ญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะรูปแบบการเล่นเกมเนี่ยมันคล้ายๆกับ Genshin Impact นะหรือว่าอ่าแฟนตาซีอ่าเขาเรียกอะไร Fantasy of Tower ใช่ไหมอ่า Fantasy of Tower อะไรประมาณนั้นเลยนะครับคล้ายๆกันนะรูปแบบการเล่นนะเออก็จะเป็นแบบว่าแนวแฟนตาซีจ๋าๆหน่อยเก็บวงเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนี่นะครับโอ้เกมโคตรตรึงนะท่านผู้ชมแล้วจะกดในส่วนของ quest นะระบบ interface ต่างๆก็เหมือนเกมเก็บเวลทั่วไปเลยคนดูดูง่ายๆมุมบนซ้ายมือนะครับมีเลเวลขวามือก็มีในส่วนของการเปิดกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมจะปรับเป็นว่าปรับ กราฟิกแบบสูงสุดเลยนะท่านผู้ชมนะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ปรับกราฟิกสูงสุดนะครับโอเคอ่ะเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะท่านผู้ชมนี่กด quest ที่มุมขวามือนะครับมันจะขึ้นเตือนมานะสำหรับการกด quest นะ โอเคอันนี้ผมกด quest มาแล้วเนาะ อ่ามาคุย quest นะครับเฮ้ยแต่ภาพสวยอยู่นะคนดู easy easy สวยอยู่สวยอยู่สวยจัดเลยนะครับเกมนี้ เฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ไปเลยดิครับพี่โค้กไปเลยดินี่มาคุย quest นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะพอเป็นพรีทีรีตองนะครับท่านผู้ชม โคตรึงโคตรึง เอาว่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการแบบว่าไปทำตาม quest ก่อนเนาะท่านผู้ชมนะ นี่เราก็เดินตาม quest เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมนะเดินตาม quest ที่มันบอกให้ไปทำ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เลยนะครับ เจ้า <coughs> ตัวเกมนี้มันยังไม่มีในส่วนของภาษาไทยเนาะท่านผู้ชมนะมันก็จะเป็นแบบจะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชม นี่หุยโอ้โหมีจินนี่ขึ้นมาว่ะคอยเป็นไกด์นำทางนี่ไงน้อง กดติ๊กค้างไว้โอเคมันก็จะพาเราไปนะท่านผู้ชมนะโอ้มี skill มันให้ฝึกซ้อมก่อนนะครับช่วงแรกนะเชดจินนี่กูโดนยิง <laughs> เอ้ยอุ้ยภาพสวยภาพสวยใช้ได้ใช้ได้คนดู นะไม่ค่อยกินสเปคนะผมเล่นบนมือถือ gaming phone นะเป็น Lenovo อ่า Lenovo Legion สอง Pro นะท่านผู้ชมนะเป็น Snapdragon แปดแปดแปด แรม สิบหก รอม ห้าหนึ่งสอง นะท่านผู้ชมนะเออยังไงก็ไปลองซื้อมาเล่นได้นะอันนี้ราคาเริ่มลดนะผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะจ๊ะหรือว่าเป็น อาร์ โอ จี ก็ได้ อาร์ โอ จี Phone ห้า Phone หก นะครับ ลองหาดูนะครับเป็น gaming phone สายตรึงนะครับท่านผู้ชมนะระดับ High End ตึงจัดเลยพี่ตึงจัดเลยพี่ เอาว่ะ
今日も風があって気持ちがいい天気だ。
โอเค อันนี้เราติ๊กเลยนะท่านผู้ชมน่าจะไปไหน Easy boy อ่ะไปตามทางครับคนดูรอบนี้ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเฮ้ยอะไรอะ เนี่ยครับคุย quest นิดหน่อยครับแถวนี้คุย quest นิดหน่อย นี่ยิงโอ้ยยิงตึงๆสักหน่อยนี่ซัดเลยดิครับ โอ้ยนี่เป็นไงล่ะ skill หมู skill หมู ซัดเลยซัดเลย เฮ้ boy อันนี้เรากำลังทำ quest นะมันให้เรามาฆ่าเห็ดแน่นอนเลยคนดูนะ เห็ดละตัวเมื่อกี้นี่ก็เห็ดละตัว เห็ดแล้วเห็ดแล้ว <laughs> เอาวะเอาวะก็ตรึงก็ตรึงผมชอบเกมนี้ว่ะ ดูชิลดีนะครับเสียงเพลงก็ชิลนะเกมนี้ ฮิฮิ boy อ่ะมาคุยนิดหน่อยมาคุยก่อน
どこに行こうが、ここは永遠にそなたの家だ。
โอเคอันนี้เราก็เดินกลับไปนะฮะท่านผู้ชมนะในส่วนของ quest นะครับ มาคุย quest โหภาพแม่งดีจัดเลยอะรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นชอบชอบเล่นเกมแนวนี้หรือเปล่าวะคือจริตคนเอเชียเขาเรียกว่านิสัยนิสัยการเล่นของคนเอเชียนะครับท่านผู้ชมนะจริตแบบพวกแบบรสนิยมการเล่นเนี่ยของคนเอเชียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกไปจากยุโรปนะท่านผู้ชมนะ
理性の声に耳を傾ける。
ส่วนใหญ่คนเอเชียจะชอบเล่นแบบเกมแนวเนี้ยนะคนดูนะเกมเก็บเวลเรื่อยๆง่ายๆนะต้องทำตาม quest อะไรพวกเนี้ยมันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ อืมแต่บางบางบางคนก็อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะคนเอเชียนี่ชอบเล่นในส่วนของเกมเอ่อเก็บเวลพวกนี้อย่างหนึ่งนะแบบไปเรื่อยๆ Open World นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือ เอฟ พี เอส นะฮะสองอย่างนี้นะครับเออ แต่ผมไม่รู้ว่าพวกแบบฝั่งอเมริกาอะไรเนี่ยเขาชอบเล่นแนวไหน MOBA ไหมหรือยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ หรือว่า เอฟ พี เอส อันนี้ยังไงใครมีข้อมูลก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับตอบกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะโอเคตอนนี้เรากำลังว่ายน้ำนะครับไปทำ quest นะตอนนี้เราเวลแปดแล้วนะคนดูเออถือว่าไวอยู่นะเวลแปดเรา โอ้ยตึงจัดเลยว่ะตึงจัดเลยเวลแปดแบบตึงๆนะคนดูนะ easy easy bro อ่ะมาคุย quest นิดหน่อย
理性の声に。
คุย quest นิดหน่อยเพื่อให้อร่อยจังเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย เชดโคตรตึงเลยพี่โคตรตึงเลยพี่โคพี่ ไป เออโอ้ง่วงโอ้ cast เกมสติ๊กเราง่วงนะคนดูนะ อ่าคุยเฮ้ยอันนี้มัน อะไรอ่ะ โคตรตึงโคตรตึงนี่ โอเค Very nice bro man เอาละไปละ เดี๋ยวอุ้ยเจอบอสใหญ่โอ้โหแม่งซัดกับบอสใหญ่เลยว่ะอืมเอาดีเอาดีหุ้ยแต่ภาพสวยภาพสวยคนดูใช้ได้เลย แต่ตอนนี้โทรศัพท์กูร้อนแล้วนะ <laughs> วิจะ <coughs> เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามือถือ gaming phone ที่น่าจับตามองสำหรับปีหน้านะครับปีไม่ใช่ปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเจ้าตัว Nubia อ่า Red Magic นะครับ แปด เอส นะหรือว่า แปด Pro ก็ได้นะครับตัวนั้นมีพัดลมในตัวนะแล้วก็แบตอ่า ห้าพัน หกพัน มิลลิแอมป์นะท่านผู้ชมนะเออตัวนั้นผมว่าน่าจะ work นะครับแต่ว่าทำไมเขาให้จอมา หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate วะผมไม่มั่นใจอ่ะหรือว่าตัวท็อปเขาให้มา หนึ่งร้อยหกสิบห้าไหม
私の心は
ไม่รอบนี้เขาแม่ง drop สเปคลงว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนดูนะหรือปกติแล้วคนเรามันเล่นไม่ถึงหรอกนะของผมจอผมเนี่ยมันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะก็ค่อนข้างที่จะแบตไหลอยู่นะครับแล้วมันก็เล่นไม่เคยถึงสักทีอันนี้เรา
剣のように折れはし。
up skill นะ up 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 ตัวละครสักหน่อยนะครับ โคตรึงโคตรึงเอาว่านี่ up ตัวละครมาเรียบร้อย จีไปเลยว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปตามทางกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเคมาแล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรึงโคตรึงเอามา นี่นะครับก็มีการแบบว่าเฮ้ยมี cutscene เข้ามาว่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอุ้ยแต่มันแนวอนิเมะจ๋าเลยว่ามันแบบถูกใจคนญี่ปุ่นเนี่ยนะผมว่านะ <laughs> อืมกดมุมบนขวามือโอเคอันนี้อะไรอ่ะในส่วนของอ๋อ up level สัตว์สัตว์ที่เราขี่ใช่ไหม ปรับสงปรับสีได้เนี่ยเฮ้ยแรมเลยว่าเอาสีขาวดีกว่าคนดูมัน มันเป็นธรรมชาติกว่าอ่ะกูปรับเป็นสีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ปรับเป็นสีเออเอาสีขาวดีกว่าขี่สีขาวเท่กว่าคนดูสมกับเป็นไก่หรือว่าหมูหรือว่านกก็ได้ <laughs> มันมันเหมือนแบบไก่อ้วนจังวะเนี่ยอันนี้ไก่อ้วนใช่ไหม ไก่แฟนซีไก่แฟนซีไก่อ้วน เอาละ
理性の声に耳を
อันนี้เรามาคุย quest นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ Very good bro นี่ยืนคุยยืนคุยไม่ต้องคุยหรอกมาเลยกูใส่กับบอสเลยเนี่ยมาเลยบอสอีกแล้วหรือ มาไอโอ้โหโดนตีเขาหลอกยี่สิบเราเวลสิบสามแล้วเราไม่กลัวเราคนดู easy นี่หลบได้แบบตึงๆนะคนดูนะแต่ระบบหันจอมันไม่ค่อยดีว่ะ เนี่ยระบบแบบเวลาหันจอหันอะไรมันไม่ค่อย work นะท่านผู้ชม ไม่ค่อยแหลมเลย โอ้ยมันชาร์จพลังอะไรวะน่ะ โคตร เออเออ ซาสักหน่อย skill แบบตึงๆกันตึงจัดเลย หันกันไปหน่อยเนี่ยผมว่ามันต้องบอกกลับไปบวกสักหน่อยนี่นี่นี่เป็นไงล่ะเออพอเราหนึ่งเขาตรึงเกินปุยมุ้ยเนี่ย skill ครับ skill รัวๆเลยครับพี่ skill รัวๆเลยครับพี่แตกไหมครับพี่จะแตกหรือยังพี่นี่นี่นี่เออ very nice man ซับเลยนี่เป็นไงล่ะซับแตกแตกไปแตกปด โอ้สวยเอ๊ะ very nice man เฮ้ยอะไรอีกล่ะ What the heck สู้กับบอสตัวไหนกันนะที่นี่ โอ้มันก็ขยันกันเกินนะคนดูเราดูเถอะ นี่เป็นไงล่ะน้อง ถ้าอยากเจ็บท้องน้องก็ร้องเลยเอ้ยไม่ใช่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ผิดผิดผิด เฮ้ย โอ้ย โหตายง่ายอยู่นะเวลสิบห้าเฮ้ยทำไมเวลสิบห้ามันเปราะบางใช่วะผมนึกว่าสู้กับกระดาษเช็ดตูดอยู่นะคนดูนะ <laughs> มันมันรั่ว ยิงเข้าไปแบบเลือดไหลรัวๆเลยรัวๆรัวๆเลยอ่ะคนดู เฮ้ยเฮ้ยง่ายเกินปุยมุ้ยอ่ะพี่ เฮ้ย easy เกิน อ่าอันนี้เราก็ทำในส่วนของ quest ปกติเสร็จแล้วมานะท่านผู้ชมนะ โอเค เรามาดูกันซิว่าเราจะทำอะไรกันต่อดี ใน quest ต่อไป อ่ะ อันนี้ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับเออมุมมุมบนขวามือนะเราสามารถที่จะกดแล้วก็ เขาเรียกว่าใช้งานได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะกดแล้วก็มันก็จะวิ่งตาม quest ไปเลยเนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าง่ายนะ ก็ถือว่า easy อยู่เนาะ อ่าเราจะกด quest ไปเลยนะฮะท่านผู้ชม โคตรึงโคตรึงเอาอ่ะคนดูมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อเลยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะคนดูโอ้ยเปิดของอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะครับน้องๆกดปิดก่อนดิเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันคืออะไรวะ นี่เพิ่มตัวอ๋อโอเค easy อ่ะกดออกมาแล้ว very nice man
私の心は剣のように折れはしない。
โอเค นี่ quest นะครับเราเราต้องวิ่งตาม quest นิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะเออ รอดูว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ อืม โอ้ใส่ชุดครับโอเคอุ้ยโอ้สลับชุดได้ตรึงอยู่นะตรึงอยู่นะ เอาละเอาละ ไปเลยดิ
どこに行こうが、ここは永遠にそなたの家だ。
โอ้ติ โอเคเพิ่มของครับเออนี่นี่เดิน quest เลยนะคนดูชิวๆรูด quest รูดของโอเค อืมไปแล้ว อ่ะคุย quest เก็บของครับโอเคสวยครับ easy มีอะไรอ่ะ โอ้มาค้นของครับคนดูนี่เก็บของครับอืม หืมอะไรอ่ะ กดรับ quest อย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่รู้ยังมันภาษามันอ่านผมอ่านไม่ออกคนดูอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ อ่านได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็งูงูปลาปลานะครับท่านผู้ชมนะ เย้ very nice bro อย่างอย่างหม้ออย่างเงี้ย hot เนี่ยอ่า hot pot อะไรเงี้ยหม้อ hot pot นะครับอย่าง yellow ก็อย่าง yellow ก็คือสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ยไอ้สัส เอาล่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าเอ่อเดินตาม quest นะที่มันก็คุยไม่ยุดเลยเนาะลูกพี่ หุยแต่ภาพสวยคนดูอันนี้ผมเปิดแบบว่าให้เห็นผู้เล่นคนอื่นแบบเยอะๆเลยนะ max ประมาณสามสิบคนอย่างเงี้ยโอ้โห สามสิบคนแม่งมือถือกูเล่นไหวได้ไงวะเนี่ย เอาละโอเค สามสิบคนในโมเดลมันเยอะกราฟิกมันเยอะนะทุกคนดูนะมีโอกาสแบบว่าเกม lag มากเลยนะ เออเดินลงมาสักหน่อยครับอืม โอเคมาตรงนี้อ่ากดคุยครับ
善悪があるものだ。
คุยก่อนแม่บอกให้เธอคุยก่อนเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันอะไรมันแรงเหรอคุณดู โอ้ easy bro อ่ะมาเดี๋ยวเราจะได้ลุยจริงแล้วนะโหมาที่ dungeon แล้วมาคนดู easy easy man โคตรตรึงพี่โคนะโคตรตรึง โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวเกม The Legend of Cabala นะท่านผู้ชมนะมันเป็นเกมแบบว่าแนวคล้ายๆ Genshin Impact นะเป็นเกมแบบว่า Fantasy Final Fantasy อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าอ่า Final อะไรนะ of Tower อะไรของมันนะสักอย่างนะครับเกมแนวนั้นเลยนะครับเออไปลองเล่นกันได้นะครับอันนี้เปิดในเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมคาดว่าน่าจะมีภาษาไทยมาแหละไม่นานหรอกนะท่านผู้ชมนะเขาตอนนี้เขาเปิดแบบว่าอย่างเป็นทางการที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปไปลองเล่นกันมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox Genshin Impact ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Roblox นะครับก็จะมี Roblox Gift Card ให้เติมด้วยนะท่านผู้ชมนะเติมถูกเติมดีแน่นอนนะท่านผู้ชมนะก็ได้รับไอเทมเสริมพิเศษทุกครั้งที่เราเติมนะครับแล้วก็จะมีเกมอื่นให้เติมด้วยนะอย่างเช่น Valorant นะ Valorant ก็จะมีในส่วนของอ่าเติมถูกกว่าปกติหรือว่าเติมตรงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเติมในเว็บ Richman Shop นะยังไงก็ไป
暗闇であろうと、
สอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับที่เว็บไซต์ Richman Shop นะหรือว่า
私の心はいつも光を向いている。
ไลน์ at official Richman Shop นั่นเองนะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะโคตรตรึงพี่โคนะโคตรตรึงนี่มา
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว